คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกับเซียน น. เกาะตาข่ายกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่สิบสอง นะครับเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอาครับจากอิตาลีนะครับวันนี้เป็นคู่พบกันระหว่างลาซิโออยู่อันดับที่สามนะครับพบกับเลเช่อยู่อันดับที่สิบหกนะครับเลเช่มีอยู่ ตอนนี้สามสิบเอ็ดแต้มนะครับอยู่ก็โซนอันตรายเหมือนกันนะครับสามสิบเอ็ดแต้มไม่ใช่ว่าจะดีๆนะ นะพลาดไปนี่ทีมล่างนี่ตีตื้นขึ้นมานี่เขาจะมีแต้มมันเข้ามานะครับส่วนลาซิโอนี่มีหกสิบสี่แต้มครับอยู่ใน top top four แล้วนะครับมีโอกาสเข้า ยูฟ่าแล้วนะครับลุ้นอยู่นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานมีหกสิบสาม เอซีมิลานมีหกสิบเอ็ด แล้วก็อตาลันต้ามีห้าสิบแปดก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับที่ว่าจะหลุดหรือเปล่าครับระหว่างใน top five top four ของตารางกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลยครับ เจ้าบ้านครับทัพอินซีฟ้าขาวครับลาซิโอของกุนซือเมาริซิโอซารีนะครับผลงานในลีกห้านัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้น นะครับส่งผลให้ร่วงจากรองจ่าฝูงมารั้งที่สามนะครับของตารางในขณะนี้ ส่วนสภาพความพร้อมนั้นครับจะไม่มีทางด้านดานิโล คาตัลลี่นะครับกับมาติอัสเบชิโนที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แดนกลางจะวางเซอร์เก้มิลินโควิช ซาวิชนะครับคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างเฟลิเป้อันเดอร์ซอนนะครับแล้วก็ทางด้านชิโร่อิมโบมิเล่และมัตเตียซักคันยี่นะครับลงราสกอร์ร่วมกันในเกมนี้ นะครับ มาทางด้านทีมเยือนครับฝั่งทีมเยือนครับเลเช่ของกุนซือมาโกบาโลนี่ ผลงานในลีกครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ตัวเจ็บนอกบ้านครับเอาขอโทษครับตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้วนะครับอย่างมารินพอนกราซิสแล้วยังเสียกองหลังอย่างคาสติออสเดอมากูเพิ่มเข้ามาอีกรายครับ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม แดนกลางจะวางกัปตันทีมครับเมอร์เทน ฮุยมันนะครับ คอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างเฟรดิโก ดิฟานเชโก กาเบียน สเตเฟซ่า และแอสซานซีเซ่นะครับลงบูในเกมนี้ครับมาดูทัศนะและฟันธงครับ เจ้าบ้านลาซิโอครับช่วงหลังฟอร์มแผ่วลงไปเยอะครับห้าเกมหลังสุดชนะไปได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับล่วงจากรองจากฝูงมาลังที่สามนะครับของตารางหากพวกเขาหวังจะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกพวกเขาต้องเร่งเครื่องแล้วนะครับช่วงนี้นะทางฝั่งทีมเยเลเช่ผลงานย่ำแย่ห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นถือเป็นโอกาสดีของทางด้านลาซิโอครับที่จะเผด็จศึกในงานนี้นะแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับอ่านะครับวันนี้ครับ ฟันธงไปเลยครับ เซียนนอกระข่ายขอฟันธงไปที่ลาซิโอ ชนะทางด้านเลเช่นะครับครับวันนี้เซียนนอกระข่ายต้องขอลาไปก่อนครับออกทีเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้เซียนนอกระข่ายขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ